สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life นะครับผมกับผมอาจารย์วาระมีชูธนนะครับศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองไทยวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในพระคำกาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้านะครับ
กาลาเทียบทที่สามข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเก้า
ถ้าเช่นนั้น มีธรรมบัญญัติไว้ทำไม ที่เพิ่มธรรมบัญญัติก็เพราะการละเมิด จนกว่าพงพันธุ์ตามพระสัญญานั้นจะมาถึง พวกทูตสวรรค์ได้ตั้งธรรมบัญญัตินั้นไว้ โดยมือของคนกลาง ที่จริง คนกลางไม่ได้เป็นตัวแทนของฝ่ายเดียว แต่พระเจ้าทรงเป็นหนึ่ง ทาสกับบุตร ถ้าเช่นนั้น ธรรมบัญญัติขัดแย้งกับพระสัญญาของพระเจ้าหรือ ไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอน เพราะว่าถ้าธรรมบัญญัติที่ถูกตั้งไว้นั้น สามารถให้ชีวิต ความชอบธรรมก็จะมีได้ โดยธรรมบัญญัตินั้นจริง แต่พระคัมภีร์ได้จองจำทุกคนไว้ในบาป เพื่อพระสัญญาที่ตั้งอยู่บนความเชื่อในพระเยซูคริสต์จะถูกมอบให้แก่บรรดาผู้ที่เชื่อ ก่อนที่ความเชื่อมานั้น เราถูกธรรมบัญญัติจองจำไว้ ถูกกักบริเวณไว้ จนความเชื่อจะปรากฏ เพราะฉะนั้น ธรรมบัญญัติจึงเป็นผู้ควบคุมของเรา จนพระคริสต์เสด็จมา เพื่อเราจะถูกชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อ แต่เมื่อความเชื่อนั้นได้มาแล้ว เราจึงไม่ได้อยู่ใต้บังคับของผู้ควบคุมอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าพวกท่านทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้า โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าพวกท่านทุกคนที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์แล้ว ก็ได้สวมชีวิตของพระคริสต์ด้วย จะไม่เป็นยิวหรือกรีก จะไม่เป็นทาสหรือไท จะไม่เป็นชายหรือหญิง เพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์ และถ้าท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้ว ท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม คือเป็นทายาทตามพระสัญญา
ในวันนี้หัวข้อของเราเป็นหัวข้อที่เป็นคำถามนะคุณมีสัญชาติทาสหรือคุณมีสัญชาติไทย สัญชาติทาสหรือสัญชาติไทยในชีวิตผมจริงๆถ้าเกิดดูในวีซ่าดูในพาสปอร์ตของเรา แน่นอนครับเขียนว่าสัญชาติไทยแต่ว่า ในวันนี้ บางครั้งเราต้องหันกลับไปดูฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ว่าเรามีสัญชาติที่เป็นทาสตกอยู่ใน เขาเรียกว่าการบังคับถูกควบคุมหรือเรามีสัญชาติไทยถ้าเกิดเรากลับไปอ่านในกาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้านะฮะเราจะค้นพบว่าอาจารย์เปาโลนั้นได้เปรียบเทียบคนอยู่มีสองแบบ แล้วก็อาจารย์เปาโลก็เป็นห่วงคริสตจักรในกาลาเทียมากๆเลยเพราะว่าขณะที่อาจารย์เขียนจดหมายกลับไปหาคริสตจักรที่มาซิโดเนียนั้น อาจารย์เปาโลก็เป็นห่วงเพราะว่า ในในคริสตจักรนั้นมีคนยิวที่เชื่อพระเจ้าจริงๆและอยากจะเดินตามพระเยซูจริงๆแต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งฮะที่สอนแบบผิดๆแล้วก็สอนว่าความเชื่อนั้นต้องมีการกระทำ christian จริงๆต้องมีกฎหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้อง เช็คชื่อไปโบสถ์ต้องถวายทรัพย์ต้องเข้าสุนัตต้องโอ้โห สมัยนี้ถ้าเกิดเราต้องเป็นคริสเตียนอย่างนั้นผมรู้สึกว่าคงจะไม่มีใครอยากจะเป็นคริสเตียนมากๆเลยนะฮะอาจารย์เปาโลเลยเขียนจดหมายนี้ด้วยความห่วงใยไปหาพี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรในกาลาเทีย อาจารย์เปาโลเนี่ยอยากจะบอกกับคริสเตียนว่า ถ้าเรามีชีวิตอยู่ในความเป็นทาส เราก็ต้องถูกผูกมัดโดยกฎบัญญัติของพระเจ้าคือกฎบัญญัตินะครับถ้าเกิดถ้าเกิดพี่น้องไม่ทราบในพระคัมภีร์เนี่ยมีกฎบัญญัติเยอะมากๆเลยนะครับพระเจ้าให้บัญญัติสิบประการกับคนอิสราเอลและพระเจ้ายังมีช่วงเวลาของความเงียบสี่ร้อยปีระหว่าง พระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่และระหว่างนั้น ฟาริสีก็เริ่มใส่กฎของตัวเองเข้าไปก็กลายเป็นกฎของพระเจ้า มีกฎหกร้อยยี่สิบกว่าข้อเนี่ยนะที่คนต้องแบกรับไว้เนี่ยอาจารย์เปาโลมาถึงอาจารย์บอกว่ารู้ไหมกฎเหล่านี้ก็เป็นกฎที่ดีบัญญัติสิบประการเป็นกฎที่ดี แต่ว่าถ้าเราอยู่ด้วยการที่เรา เป็นทาสของกฎ เราเราเรารู้สึกว่าเราต้องทำต้องทำหรือทำไม่ได้หรือทำไม่ได้โหเราจะรู้สึกว่ามันเราเราเป็นคริสเตียนที่ขยับตัวไม่ได้เราเกรงตลอดเวลาเราค่อนข้างจะเหมือนกับถูกจับผิดเรารู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยจะมีชีวิตที่เป็นอิสระเป็นไทเลยอาจารย์เปาโลบอกว่าใครที่มีชีวิตอยู่ในในในความเป็นทาสต่อกฎบัญญัติเนี่ยโอ้เป็นเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะโหดร้ายนะฮะแต่อาจารย์เปาโลให้ตัวอย่างกับตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือว่า แทนที่เราจะอยู่ในกฎบัญญัติเนี่ยพระเยซูมาเพื่อปลดปล่อยเราในผมอยากจะอ่านจากข้อที่ยี่สิบหกซึ่งเป็นหัวใจของพระคำในข้อวันนี้เลยนะครับ ในข้อที่ ยี่สิบหก บอกว่าเพราะว่าพวกท่านทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้า โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ คืออย่างนี้ฮะ เหมือนกับชาวกาลาเทียหลายคนในยุคนี้ก็คิดว่า เราต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เรารอด เราต้องทำบางสิ่งบางอย่างเราต้องปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างเราต้องถวายบางสิ่งบางอย่างเราต้องให้บางสิ่งบางอย่างเราต้องตัดบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่เราจะมาสู่ความรอดได้ อาจารย์เปาโลกำลังบอกกับคริสเตียนบอกว่าไอ้นั่นคือการที่เราอยู่กับกฎอยู่กับบัญญัติคือมีหกร้อยยี่สิบสามข้อที่เราต้องทำและห้ามทำเรารู้สึกว่า นั่นคือความเป็นทาสมากๆอาจารย์เปาโลบอกว่ามีอีกวิธีหนึ่งคือการที่คุณ พี่ๆน้องๆที่ฟังอยู่ในเช้านี้ที่เราจะสามารถเป็นไทคือการที่เรารับพระองค์เข้ามาในชีวิตของเราแล้วเราก็กลายเป็นลูกของพระเจ้า ในการเป็นลูกเนี่ยฮะมันเป็นอิสรภาพมันเป็นการเปลี่ยนสถานะมันเป็นการหลุดออกจากไม่ใช่หลุดออกจากกฎบัญญัติทีเดียวแต่มันเปลี่ยนสถานะคือเราสามารถที่จะ อยากจะทำตามพระองค์ไม่ใช่ถูกบังคับให้ทำตาม เข้าใจไหมฮะการที่เราต้องทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เคยเคยเคยถูกฝืนให้ทำบางสิ่งบางอย่างไหมแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่มันเป็นความรับผิดชอบถ้าไม่ทำเราถูกลงโทษแน่เลย แต่พอมาถึงตรงนี้ อาจารย์เปาโลบอกว่าฟังดีๆนะคริสเตียนทุกคนน้องๆมันไม่เกี่ยวกับการเข้าคลับไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับการคบเพื่อนหรือมีแฟนที่ไม่เป็นคริสเตียนมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย มันเกี่ยวกับว่าคุณรับพระองค์มาเป็น พระเจ้าพระผู้ช่วยรอดคุณเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆหัวใจของคุณถูกเปลี่ยนโดยพระองค์ ในเมื่อความเชื่อของคุณเป็นสิ่งที่ทำให้พระองค์เข้ามาในชีวิตคุณการกระทำเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวพระองค์จะเปลี่ยนเอง อาจารย์เปาโลก็เลยบอกว่า ผมอยากจะสรุปสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดอาจารย์เปาโล พูดเยอะมากเลยในข้อนี้คือสิบเก้าถึงยี่สิบเก้าเนี่ยแต่ผมอยากจะสรุปเป็นคำสั้นๆบอกว่า กฎบัญญัติมีไว้ ขังและกักแต่ความรักมีไว้ปลดปล่อย กฎบัญญัติมีไว้ ขังและกักหน่วงเหนี่ยวแต่ความรักนั้น มีไว้ปลดปล่อย เวลาเรามาเป็นลูกแล้วเราอยากจะทำตามสิ่งที่พ่อขอให้ทำเราอยากจะทำในสิ่งที่พ่อคาดหวังในตัวของเรามันเป็นไปโดยธรรมชาติและในในเช้านี้ก็เลยอยากจะบอกว่า เป็นคำอธิษฐานของผมจริงที่คริสเตียนจะไม่ติดอยู่ในกฎบัญญัติจะไม่ต้อง มานั่ง checklist ว่าเราทำนู่นทำนี่หรือยังเราเฝ้าเดี่ยวครบสามสิบนาทีหรือยังเราอดอาหารคือทำเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่มันดีกว่าไหมถ้าเราอยากจะทำสิ่งเหล่านั้นโดยธรรมชาติที่ถูกเปลี่ยนโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเช้านี้ก็เลยอยากจะ หนุนใจพี่น้องทุกคนที่ฟังในรายการ Living Life อยู่ว่า อยากจะให้เราเข้ามาหาพระองค์อธิษฐานขอพระองค์ทรงเปลี่ยนเราจากข้างใน ไม่ใช่เปลี่ยนเราโดยการกระทำความประพฤติข้างนอกนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานในเช้าวันนี้ครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า มันง่ายมากเลยที่ข้าพระองค์จะหลอกตัวเองและหลอกคนอื่น ในการที่ข้าพระองค์จะทำตามกฎบัญญัติ ที่ข้าพระองค์จะพยายามเป็นคนดีโดยความสามารถของข้าพระองค์เอง แต่พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ ทรงเปลี่ยนจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์อยากจะเป็นคนดีเหมือนกับที่พระองค์เป็น ในฐานะที่ข้าพระองค์เป็นลูกข้าพระองค์ขอให้พระองค์ทรง ให้ข้าพระองค์เป็นเหมือนกับพ่อพระบิดาของข้าพระองค์ ในเช้านี้ขอพระองค์ทรง ให้ความเข้าใจนี้เกิดขึ้นในสมอง ให้ความ เปลี่ยนแปลงให้การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในจิตใจของข้าพระองค์ และขอพระวจนะคำในเช้าวันนี้ เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนวิถีการเดินของข้าพระองค์เปลี่ยนวิธีใช้เงินเปลี่ยนตารางชีวิตเวลาของข้าพระองค์เปลี่ยนเพื่อนของข้าพระองค์เปลี่ยนแฟนของข้าพระองค์ เพราะว่าข้าพระองค์อยากจะเป็นเหมือนกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ข้าพระองค์อธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน